หัวข้อ Other Service Folio หัวข้อนี้จะใช้สำหรับบันทึก Folio อื่น ๆ ที่ไม่รวมกับค่าห้องพัก โดยจะเป็นการเปิดบิลแยกนะคะ เช่น ค่าเครื่องดื่ม หรือค่าบริการอื่น ๆ ของโรงแรม โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย วันที่บันทึกข้อมูล หมายเลขห้องพัก โดยระบบจะแสดงชื่อ Other Service เท่านั้น ต่อไปจะเป็นชื่อแขก ต่อไปจะเป็นชื่อผู้บันทึกรายการ ต่อไปจะเป็นการแสดงยอดเดบิตของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ต่อไปจะเป็นการแสดงยอดเครดิตของแขกแต่ละท่าน ต่อไปจะเป็นการแสดงยอด balance ของแขกแต่ละท่านนะคะ ต่อไปจะเป็นการแก้ไขข้อมูล และการยกเลิกข้อมูล ในการบันทึกข้อมูล Other Service Folio สามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม New Other Service Folio จากนั้นให้ทำการบันทึกข้อมูลนะคะ อันดับแรกให้ทำการระบุชื่อแขก ต่อไปให้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบันทึก Other Service Folio ของแขกท่านนั้นๆ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Save ระบบจะแสดงเงื่อนไขในการบันทึก Other Service Folio ของลูกค้านะคะ อันดับแรกให้ทำการระบุ Item Group ต่อไปให้ระบุ Item Category ต่อไปให้ทำการระบุ Item Name ต่อไปให้ทำการระบุจำนวนของไอเทมที่เราต้องการนะคะ และการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับไอเทมนั้นๆ เมื่อเราทำการระบุเงื่อนไขที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Add Item ระบบจะแสดงข้อมูลให้ที่หน้าจอด้านล่างนี้นะคะ กรณีที่ลูกค้าต้องการชำระเงินเลย สามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม Payment เพื่อทำการชำระเงินนะคะ เมื่อเราทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มโค้ดบิลค่ะ เพื่อทำการปิดบิล ต่อไปนะคะจะเป็นการแก้ไขข้อมูล Other Service Folio เราจะสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ โดยคลิกไปที่ปุ่ม Edit จากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มอัปเดตเพื่อทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ต่อไปจะเป็นการยกเลิก Other Service Folio เราจะสามารถทำการยกเลิกการบันทึกข้อมูลนี้ได้ โดยการคลิกไปที่ปุ่ม Cancel จากนั้นให้ทำการระบุเหตุผลในการ Cancel Other Service Folio นะคะ เมื่อทำการระบุเหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Cancel Transaction เพื่อทำการยกเลิกข้อมูลค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในหัวข้อ Other Service Folio ได้แล้วค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท ThaiSoftware เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด